ในโลกของอนิเมะมีตัวละครอยู่หลายตัวมากๆเลย ที่มีพลังที่ดูจะ overpower เกินไปมาก ทั้งเป็นตัวร้ายและเป็นตัวดี แต่ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นพลังอะไรก็ตาม มันก็จะมาแพ้พลังแห่งครอบครัว มันคงไม่มีอะไรที่กินใจและน่าตื่นเต้นไปมากกว่าการที่คนในครอบครัวมาร่วมกันต่อสู้และรวมพลังกัน วันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาพบกับ 10 อันดับตัวละครพ่อลูกที่มีพลังอยู่ในขั้นสุดยอด ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 โจเซฟกับโจสเกะจากเรื่อง JoJo ถึงแม้ว่าในตอนนี้โจเซฟจะแก่ตัวลงเป็นอย่างมาก แต่โชคชะตาก็ได้นำพาเขามาพบกับลูกชายนอกสมรสอย่างโจสุเกะ อย่างที่พวกเราได้ทราบกันดีว่าโจเซฟในตอนหนุ่มๆนั้นมีพลังที่สุดยอดเอามากๆเลย เรียกได้ว่าเป็น top tier ของเรื่องกันเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้โจเซฟก็ได้แก่ตัวลงไปเยอะ แต่ว่าพลังของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในขั้นที่โอเคอยู่นะ ไม่ได้แบบว่ากระจอกไปซะเลยทีเดียว บวกกับ Stand ของโจสุเกะที่เป็นพลังในด้านของการรักษาและคืนสภาพ มันจึงทำให้โจสุเกะสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายแก่ๆของโจเซฟได้บางส่วน ผมคงต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดโจสุเกะได้เจอกับโจเซฟในตอนหนุ่มๆเนี่ย โจสุเกะน่าจะเป็นพลังในการต่อสู้ให้กับโจเซฟได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 9 เดดเดอะคิดที่เป็นลูกของก็อดจาก Soul Eater เดดเดอะคิดนั้นเป็นมือปืนที่มาจาก Dead Weapon Master Academy ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเป็นเรื่องที่คลุมเครือเพราะว่าเชื้อสายของเขากับลอร์ดเดดนั้นดูจะเป็นอะไรที่นอกเหนือความคาดหมายของใครหลายๆคนไปอยู่เยอะเหมือนกันเดดเดอะคิดเคยพูดเอาไว้ว่าเขานั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาจากส่วนหนึ่งของความตาย และตัวของเขานั้นก็ถูกปฏิบัติอยู่ในฐานะของผู้สืบทอดของลอร์ดเดดในเมื่อความตายนั้นดูจะเป็นจุดสูงสุดของเรื่อง Soul Eater นั่นจึงทำให้เดดเดอะคิดต้องรอรับช่วงต่อจากพ่อของเขาซึ่งก็คือลอร์ดเดดที่จะทำให้เขานั้นได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งความตายอย่างแท้จริง อันดับที่ 8 อิจิโกะกับพ่อจากเรื่อง Bleach เทพมรณะคุโรซากิอิชชิน อดีตยมทูตสุดแกร่ง อิชชินนั้นเป็นพ่อของอิจิโกะ เขาได้สูญเสียมาสกิ ภรรยาสุดที่รักซึ่งเป็นควินซี่ไปด้วยฝีมือของฮอลโล โดยที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ฝังใจเขาเป็นอย่างมาก อิชชินนั้นเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 10 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์ มีรันงิคุเป็นรองหัวหน้า และฮิซึกายะเป็นลำดับ 3 นอกเหนือจากนั้นก็คือ อิชชินเป็นหัวหน้าของตระกูลชิบะ จึงไม่น่าแปลกใจที่อิจิโกะนั้นจะมีใบหน้าเหมือนกับชิบะไคเอ็น ถึงแม้ว่าในตอนนี้อิชชินนั้นจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับแต่ก่อน แต่ถ้าเขาได้จับคู่กับอิจิโกะแล้วก็ พวกฮอลโลต้องร้องไห้และวิ่งหนีเป็นแน่ อันดับที่ 7 เอนเดเวอร์กับโชโตะจากเรื่อง My Hero Academia เป็นที่ทราบกันดีว่าเอนเดเวอร์นั้นต้องการที่จะกลายมาเป็นฮีโร่อันดับหนึ่ง แต่ว่าเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ตามหลังออลไมท์อยู่ต่อยๆ มันจึงทำให้เขาย้อนกลับมามองดูตัวเองว่า อัตลักษณ์ของเขานั้นอาจจะยังไม่คู่ควร นั่นจึงทำให้เอนเดเวอร์ได้ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่มีอัตลักษณ์น้ำแข็ง จนออกมาเป็นโทโดโรกิโชโตะ ถึงแม้ว่าโชโตะนั้นจะมีความสมบูรณ์แบบและ perfect มากๆในด้านของอัตลักษณ์ที่เป็นครึ่งร้อนกับครึ่งเย็น แต่เอนเดเวอร์ก็ได้คอยฝึกฝนการต่อสู้ให้กับโชโตะตั้งแต่เด็กๆเลย จึงทำให้โชโตะเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป ทำได้เพียงแค่ฝึกต่อสู้ต่อสู้ไปวันๆ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เอนเดเวอร์ทำลงไปนั้นจะดูเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า โชโตะนั้นมีความสามารถในด้านการต่อสู้และการใช้อัตลักษณ์ที่ดีเยี่ยมมากกว่าเพื่อนๆคนอื่นๆในห้อง ซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากการฝึกของเอนเดเวอร์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเอนเดเวอร์กับโชโตะได้มาร่วมมือกันต่อสู้จริงๆ ผมว่าพวก villain หลายๆคนก็คงจะต้องวิ่งหนีกันหางจุกตูดกันเลยทีเดียว อันดับที่ 6 อิกนิวกับนัตสึจากเรื่อง Fairy Tail ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่านัตสึนั้นเป็นสุดยอดนักฆ่ามังกร และอิกนิวก็เป็นสุดยอดมังกร ใช่ครับสองคนนี้เป็นพ่อลูกกัน คืออิกนิวเนี่ยเขาได้เลี้ยงนัตสึมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย อิกนิวเป็นคนที่มอบพลังและความกล้าหาญให้กับนัตสึจนทำให้นัตสึได้ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าอิกนิวนั้นจะได้ตายไปในการต่อสู้กับแอคโนโลเกีย ก่อนที่อิกนิวจะหมดลมนั้น เขาก็ได้ส่งต่อพลังของเขาทั้งหมดไปให้กับนัตสึนั่นจึงทำให้นัตสึมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น อันดับที่ 5 มินาโตะกับนารูโตะ ในวันที่นารูโตะเกิดมานั้น มินาโตะพ่อของเขาก็ได้ปกป้องเขาอย่างสุดชีวิต ถึงแม้ว่ามินาโตะจะไม่ได้อยู่เลี้ยงดูนารูโตะเลย แต่ว่านารูโตะนั้นก็สัมผัสได้ถึงความรักและความอบอุ่นของตัวมินาโตะจากจักระผ่านตัวของจิ้งจอกเก้าหาง ที่ได้ผนึกไว้ในตัวของนารูโตะครึ่งหนึ่งกับตัวของมินาโตะครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกหลาย ๆ ช่วงเวลาที่ตัวของมินาโตะนั้นได้ถูกทำการสัมภเวสีคืนชีพขึ้นมา มันก็ทำให้พ่อลูกได้พูดคุยกันแล้วก็มีฉากซึ้งๆต่างๆนานามากมาย คือผมดูผมยังแบบโอ้โห ซึ้งมาก แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่ตัวของนารูโตะกับตัวของซากุระเนี่ยโดนคาถาอ่านจันทรา ซึ่งทำให้นารูโตะได้พบกับพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้ใช้เวลาร่วมกัน ถึงแม้ว่านารูโตะจะมีความสุขมากๆในช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับพ่อแม่ แต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่มีความจริงเลย ในช่วงของสงครามโลกนินจาผมคงต้องบอกเลยว่าการร่วมมือกันระหว่างมินาโตะกับนารูโตะเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคน hype กันมากๆ ซึ่งก็รวมถึงตัวผมเองด้วย คือจะบอกว่ามันเป็นฉากที่ผมเฝ้ารอมานานก็ถูกนะ เพราะว่านารูโตะตั้งแต่ต้นๆเรื่องเลยเนี่ยเขาถูกปูบทมาให้เป็นคนที่ดูเหงามากๆ ประมาณว่าใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียว โหยหาเวลาในการใช้ชีวิตกับพ่อแม่แต่ว่ามันก็ไม่มี และพอมินาโตะกับนารูโตะได้เข้ามาร่วมต่อสู้กัน มันจึงทำให้ใครหลาย ๆ คนรู้สึกว่านี่แหละ คือสิ่งที่ฉันตามหามานาน อันดับที่ 4 ซาสึเกะกับซาราดะ ถึงแม้ว่าซาสึเกะนั้นจะไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะว่าเขานั้นต้องคอยตรวจสอบความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านโคโนฮะ คือซาสึเกะเขาก็ลาดตระเวนไปทั่วแหละ แต่ด้วยสายเลือดอุจิฮะที่เชื่อมโยงซาสึเกะกับซาราดะอยู่นั้น จึงทำให้ทั้งคู่ต้องมาพูดคุยกันอยู่บ่อยๆ เพราะว่าซาราดะเธอก็สามารถที่จะใช้เนตรวงแหวนได้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งการที่เธอต้องการจะใช้เนตรวงแหวนให้ดีมากกว่าเดิมเนี่ย มันก็คือเธอต้องไปปรึกษาพ่อของเธอก็คือซาสึเกะ แล้วซาสึเกะนะครับก็ต้องคอยดูแลลูกคอยแนะนำว่าต้องใช้ไปในทางไหนอะไรยังไงบ้าง ที่สำคัญเลยก็คือตัวของซาสึเกะเองเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นคนที่เย็นชาไม่ค่อยสนใจอะไรก็ตามทีนะ แต่ว่าจริงๆเขาก็สนใจลูกของเขาอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นส่วนน้อยก็เถอะนะ จริง ๆ แล้วเท่าที่ผมดูหรือว่าผมเห็นมาเนี่ยซาสึเกะดูจะสนใจตัวของโบรูโตะแล้วก็ดูแลโบรูโตะดีมากกว่าอีกนะ คือฝึกฝนให้โบรูโตะเยอะกว่า จนจะเรียกว่าโบรูโตะกลายเป็นลูกของซาสึเกะแล้วเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบมาดีถึงความแข็งแกร่งของซาสึเกะว่ามันไม่น่ามีใครมาเทียบซาสึเกะได้แล้ว และยิ่งเขานะครับได้ร่วมมือกับลูกสาวของเขาอย่างซาราดะในการต่อสู้ มันจึงทำให้ศัตรูหลายๆคนไม่อยากสู้กับทั้งคู่แน่นอน เพราะว่าสู้ไปก็แพ้จะสู้ทำไม อันดับที่ 3 เซเลอร์มูนกับจิบิ อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าจิบินั้นเป็นลูกสาวของเซเลอร์มูน ซึ่งประเด็นของเซเลอร์มูนเคยมีการถกเถียงกันถึงเรื่องที่ว่าเซเลอร์มูนเนี่ยมีความสามารถและพลังมากกว่าโกคูเป็นหลายเท่าเลย เรียกได้ว่าเซเลอร์มูนเนี่ยสามารถเอาชนะโกคูได้แบบสบายๆ และด้วยการหยิบยกสเกลพลังต่างๆนานามาเทียบกัน จึงทำให้ในตอนนี้เซเลอร์มูนนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกของอนิเมะ แน่นอนว่าจิบิที่เป็นลูกของหน้ากากไทซิโร่กับเซเลอร์มูนก็จะมีพลังที่เหนือกว่า และแน่นอนว่าถ้าเกิดเซเลอร์มูนมาจับคู่กับจิบิต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดเนี่ย ผมว่าพวกเราคงอาจจะต้องย้ายโลกหนีกันแล้วแหละ อันดับที่ 2 โกคู โกฮัง และโกเทน จากเรื่อง ดรากอนบอล ผมว่าท่านผู้ชมทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโกคูเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้เก่ง เป็นคนที่ชอบในการต่อสู้ เป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา แต่ว่าในเรื่องของการทำหน้าที่เป็นคุณพ่อเนี่ยผมว่าโกคูน่าจะยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้สอนวิชาให้กับโกฮัง แต่ว่าไม่ค่อยได้สอนอะไรให้กับโกเทนมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงที่โกเทนเกิดมานะครับ ตอนนั้นโกคูเนี่ยก็ได้ไปอยู่กับท่านเจ้าพิภพซะแล้ว จริง ๆ แล้วโกฮังเป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็พลังแฝงในตัวเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยดันรักในด้านของการเรียนจึงทำให้ตัวของเขาไม่ได้ฝึกวิชา แล้วก็ทำให้ความสามารถฝีมือเนี่ยตกลงเรื่อยๆ ส่วนโกเทนบทบาทที่ได้โชว์พลังอย่างเต็มที่เนี่ยมันก็เป็นตอนที่เขานะครับได้ไปฟิวชั่นกับทรังก์แล้วก็ต่อสู้กับจอมมารบู ซึ่งในตอนนั้นผมก็รู้สึกว้าวมากๆถึงพลังของทั้งคู่ที่รวมกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าโกคูโกฮังแล้วก็โกเทนมาร่วมมือกันต่อสู้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีวายร้ายตัวไหนที่สามารถต่อกรกับพวกเขาได้เลย ท้ายสุดกับอันดับที่ 1 นารูโตะกับโบรูโตะทุกคนน่าจะทราบกันดีว่านารูโตะนั้นเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 7 ของหมู่บ้านโคโนฮะ ซึ่งนารูโตะตั้งแต่เด็กๆ เขาก็ได้คอยฝึกฝนตัวเองฝึกวิชาทำอะไรต่างๆ นานามากมาย เรียกได้ว่าเขานั้นมีความพยายามเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโหมดก้าวหางโหมดเซียนโหมดแบริออน ที่สำคัญเลยก็คือ นารูโตะนั้นเป็นถึงวีรบุรุษแห่งสงครามโลกนินจา โดยตัวเขานั้นได้ช่วยเหลือชีวิตของใครหลายๆคนเอาไว้ แต่พอตัดภาพกลับมาทางด้านของโบรูโตะกันบ้างเนี่ย ผมก็เข้าใจนะว่าโบรูโตะเขาก็ได้ไปฝึกวิชากับซาสึเกะแล้วก็มีความพยายามสูงเหมือนกัน แต่ว่านะครับแต่ว่าทำไมบทของโบรูโตะมันถึงได้เป็นแบบนี้ กับแบบนี้คือก็เข้าใจนะว่าทางเนื้อเรื่องเนี่ยอยากจะปูบทของตัวร้ายตัวใหม่ให้มันดูมีความเก่งขึ้นมา แต่จริงๆก็ไม่เห็นจะต้องทำให้โบรูโตะดูกลายเป็นตัวถ่วงขนาดนี้เลย ถึงจะอย่างนั้นก็ตามที แต่ถ้าเกิดว่านารูโตะกับโบรูโตะมาร่วมกันต่อสู้แล้วเนี่ย ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะนึกภาพกันออกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และทางด้านของศัตรูก็ไม่สามารถต่อกรพลังของพ่อลูกคู่นี้ได้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพ่อลูกสุดแกร่ง ก่อนจากกันไปยังมีตัวละครพ่อลูกคู่ไหนอีกไหม ที่มีค่าพลังสูงๆหรือว่าค่าพลังโหดๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แล้วผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ